กุ้งแม่น้ำ โอ้โห
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ สำหรับทริปนี้ผมมีภารกิจมาตามล่าหากุ้งแม่น้ำเลยครับสำหรับกุ้งแม่น้ำเลยในช่วงนี้ยังพอมีตัวให้เห็นอยู่นะครับท่านผู้ชม และแล้วก็เปิดตัวซุปตาก้ามกรามมหาเสน่ห์ท่ามกลางแสงไฟใต้น้ำที่ดูเหมือนหลุดออกมาจากหนังระทึกขวัญ <laughs> ทันใดนั้นเราก็พบเจ้าถิ่นเสียงจริงตัวจริง กุ้งก้ามกรามผู้น่าเกรงขามที่กำลังเดินอวดอวยหุ่นล่ำบึกอยู่บนพื้นทราย <laughs> ดูนั่นสิ เขาของมันช่างเปล่งประกายล้อแสงไฟซะเหลือเกิน ลวดลายแถบสีเข้มของหางดูสปอร์ตเท่ระเบิด เท่านั้นยังไม่พอ เขาของเขายังพกเสาอากาศส่วนตัว หนวดเฟี้ยวฟ้าวที่คอยกวัดแกว่งไปมาเช็คเรตติ้ง เฮ้ย <laughs> เล่นนานไปหน่อยอดเลยครับตัวนี้ <laughs> และผมก็ดำมาเจอกับคราบกุ้งครับท่านผู้ชม กุ้งลอกคราบคือการยอมรับให้ตัวเองนิ่ม เพื่อที่จะตัวใหญ่ขึ้น เป็นบทเรียนชีวิตว่าบางทีเราก็ยอมถอนหน้ากาก และเปลือกเดิมๆออก เพื่อเติบโตเป็นกุ้งใหญ่เป๊ะปังกว่าเดิม ใช่ปะ <laughs> และนี่ก็เป็นอีกคราบหนึ่งครับ แต่ดูยังใหม่อยู่เลยนะครับท่านผู้ชม และผมก็เหลือบไปเห็นเจ้ากุ้งแม่น้ำโตๆครับท่านผู้ชม มาแบบนี้ผมไม่ปล่อยให้พลาดแน่นอนครับแบบนี้ เล็งดีๆเล็งดีๆเล็งดีๆแล้วสับทันที เรียบร้อยครับ มีกุ้งแม่น้ำไว้ต้มยำแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> บอกเลยว่าต้มยำกุ้งหวานเจี๊ยบ โอ้โห ปลาใหญ่ โอ้ โหกล้องไม่ทัน โอ้ ยอดเลย เกือบสองโลครับ โอ้ ครับท่านผู้ชม ยิงมาประมาณเกือบชั่วโมงแล้วครับ สำหรับทริปนี้ผมมา ทำภารกิจมาตามล่าหากุ้งแม่น้ำ ไม่ค่อยเจอกุ้งแม่น้ำเลยครับท่านผู้ชม เจอก็ ห่างๆครับสำหรับกุ้งแม่น้ำ ในแม่น้ำเลยในทริปนี้ครับท่านผู้ชมมาดูผลงาน เกือบจะหนึ่งชั่วโมงครับท่านผู้ชมดู ผลงาน กุ้งแม่น้ำได้มา ห้าหกแต้ม แล้วก็ปลาปลานิลปลาบู ผลงานก็มีแค่นี้ครับท่านผู้ชม โอ้โห บ่ายนี้หาตัวกุ้งยากมากครับ ไปท่านผู้ชมอีกตัวอีกหน่อยขึ้นครับ ทีมงานดำตรงนู้นก็ เราดำคนละฝั่งกันครับไม่ดำเลย มากันสองนายก็ดำคนละฝั่งครับ ไปท่านผู้ชมเดินกันต่อเลยครับ Let's go.
เดินทางมาเจอทีมงานแล้ว ทีมงานว่าไงทีมงาน <laughs> โอ้โห ดูผลงาน คุณจี น้องจีน้องจี โอ้โห ท่านผู้ชมดู กุ้งแม่น้ำ กุ้งแม่น้ำได้มากี่แต้มเนี่ย กุ้งแม่น้ำอยากให้ดูไซส์ ไซส์ของกุ้งแม่น้ำโอ้ นี่ท่านผู้ชม นี่ ตัวไม่โตครับกุ้งแม่น้ำเลย นี่ขนาดนี้ครับ ก็กำลังต้มยำครับ กุ้งแม่น้ำ โอ้โห โอ้โหไปท่านผู้ชม ลุยต่ออีกสักหน่อยครับ น้ำก็ไม่ค่อยใสแล้วครับท่านผู้ชม ลุยต่อเลยครับติโก้ ครับท่านผู้ชม ขึ้นน้ำกันแล้วครับสำหรับทริปดำน้ำยิงปลาแม่น้ำเลยครับ สำหรับทริปนี้ผมไปทำภารกิจไปตามล่าหากุ้งแม่น้ำ ผมไม่ค่อยเจอกุ้งแม่น้ำนะครับท่านผู้ชมน้ำก็ไม่ค่อยใสครับ มาดูผลงานในทริปนี้กับน้องชายสองคน นะครับท่านผู้ชม กุ้งแม่น้ำมาประมาณ ยี่สิบ ยี่สิบแต้มได้ครับท่านผู้ชม ปลากดคังแล้วก็ไอช่อน ก็ปลาเล็กปลาน้อยครับที่ผมยิงแล้วก็พลาดไม่ได้ครับ ปลาบู <laughs> แล้วก็ผมยิง ปลานิลมาแต้มหนึ่งครับ ผลงานก็มีแค่นี้ครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็พอมีคลิปสั้นๆมาฝากท่านผู้ชมครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาดูใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ Pharn Diving ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับ